ยังไงกันนะ
ยังไงดียังไงดี
นี่ไงพอมีเล่นก็บอกกลับนี่โอ้
เพิ่งมาถึงกูอ่ะกูอ่ะคุณกูอะกลับนี่คุณกูโดนละ
<laughs>
กูชิบหายละ
ครับ
โดนมั้ยน่ะ
เราต้องรอด
แกไม่รอดแน่
ตอนแรกคุณกูสิงอยู่ไหนเนี่ยสิงสิงอยู่ในดงมันอ่ะ
เจอใครวันจีนเหรอ
ใช่ไม่ไม่สควอตเออไม่
สองนิด
มันจินผสม
ลงเลยลงคัดเลย
มันลงปะ
ให้ลงเลยป่ะพี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิ
ยังยังมันยังไม่ลงยังไม่ลงมันวิ่งไปทางเทลิ
มันไม่กล้าหรอกไอ้เหี้ยพวกนี้มันไม่คัดอ่ะ
ไม่ทันอ่ะดิคัดเลย แต่มันอยู่ไกลเอาไอ้ที่นี่โดนไอ้ที่นี่โดนขี่ม้าเนี่ยไปล็อกเนี่ยเสื้อเดมอนเนี่ย
โอ้โหแล้วรองเท้ากูเป็นรองเท้าการเดียนตามไม่ได้
มันลงว่ะมันลงว่ะ มันจีนมันสู้ที่ไหนเนี่ย ไม่คนเท่ากันมันก็ต้องมากกว่าถึงจะสู้อ่ะดิมาต้องกูดิ
เหี้ยเรามาจบ
คนฉลาด
เธอลีได้ยังไงวะ
โอ้ยก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งได้อย่าเพิ่งได้
พี่พี่มาดิเมาส์มาดิเมาส์
เผาเผาดิเมาส์ดิเมาส์ดิเมาส์
กูเช็คกูเช็คกูเช็ค เหี้ยยังไม่เช็คแหลกนะมึงระวังแหลกนะเฮ้ยกลับ
มันถอยนะพี่มันถอยมันถอย
กลับกลับขึ้นนอร์เวย์ดิกลับขึ้นนอร์เวย์นิดนึงดึงมาดึงมาเดี๋ยวกูเช็คแหลกก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทงกูตายกดอะไรไม่ติด
เฮ้ยมันเดินตามมันเดินตามมันเดินตามระวังโดนคัด
มามาฟูลเกตในในไอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ระวังโชกนะพี่
โอ้ยไม่ได้แล้วเนี่ย
กูมันเลย
มันมีแปลงนะ
โอซีเหรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นนอนมาดิแทงแทงขึ้นนอนมาแทงขึ้นนอนมาโอซีโอซี เราขึ้นนอนมาก่อน ขึ้นนอนมา ถ้ามันชะโลดแทงมึงกดหัวเอานะขึ้นนอนมาขึ้นนอนมา
แปลงได้ครับ
เทิร์นมาเทิร์นมาเทิร์นเท้าเทิร์นเท้าเทิร์นเท้าเด็บเด็บเด็บเทิร์นเท้าไอ้เกตเท้าในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตมา
โอ้สวย
สวยสวยสวย come back มาเว้ย come back come back ก่อน
อย่าลืมมือสั่งเลมอนนะพี่
เช็คอะไรอยู่คำน็อตมาคำน็อตเด็บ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 ขวาเด็บขวาหน่อยเด็บขวาหน่อยไหลมาโอเคเทิร์นเท้ามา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 เทิร์นเท้าเวทมาเทิร์นเท้าเวทมาตอนรอเด็บรอเด็บมันมองมันมองมันเกตมันเกตเด็บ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 ยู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 โอเคลงเท้ามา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 เท้ามาเท้ายาวเท้ายาวเท้ายาวเท้ายีมาเท้ายีมาเท้ายีเท้ายีมาเท้ายีเท้ายีออกยีมาออกยีมาออกยีออกยีมาออกยีออกยีขวาขวาเลยขวาขวามาขวาไอเกตไอเกตขวานะขวาในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตมา สวยสวยแล้วออกยียาวๆออกยีดิออกยีดิออกยีดิเฮ้ย space space เลย space มันมอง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  space ไว้ space ไว้ space ไว้มองมองเดี๋ยวกูทำปัดหลอกมันดีกว่ามันมองมองมันมองมอง space มันเกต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 
เดมอนเดมอนเดมอน
อย่าใกล้กูอย่าใกล้กูอย่าใกล้กู โอ้โหไว้ space ไว้ space ไว้ space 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 มองมันมองมันไปยิดไปยิดไปยิดออกยีมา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 เกตต่อยีมาต่อยีมาในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตมา สวยฟิวโอเคออกเวทมาออกเวทกับเวทกับเวทกับเวทแล้วรอเด็ด ออกเวทมาออกเวทมาออกเวท
เล่นตะเกียงกันเล่นตะเกียง
ออกเวทมาคิดดูแทงเลยคิดดูแทงคิดดูแทง มันมีเกตมันมีเกตโอ้ยโอ้ยลงมาเทิร์นนะลงเสาอีมาลงมาเทิร์นรอแดกยามันมีเกตอยู่นะมันยังมีเกตอยู่ลงเสาอีมาลงเสาอีมา
อีฟแล้ว
มันมอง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 มันปั๊มยี่อะไรไม่รู้ลงเสาอีมาเด็บสวยเด็บสวยลงเสามาขึ้นมาขึ้นเขามาขึ้นเขามาขึ้นเขาแล้วกูเดฟแล้วกูเดฟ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 
มีไป
เอาเตอร์เสาเวทห้าสี่สามสองหนึ่งเสาเวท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 เก็บไปเก็บไป
พี่โดนเมดนะโดนเมดนะ
ออกเวทมาออกเวทมาขึ้นนอนเวทมาขึ้นเวทออกเวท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 ข้างบนเวทข้างบนเพื่อนใจเย็นเวทบนเขามาเวทบนเขาดอนเดฟอีทเดฟอีทเวทบนเขาเวทบนเขาออกเวทมาเวทเวทเวทเออหันตัวไปเวทหันตัวไปเวทหิวหน้าหน่อยหิวหน้าหน่อยมามองมันมองมันเกตมันเกตโอเคมันโดนการรู้เล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อนโอ้ยก่อนระวังช็อตระวังช็อตแทงไอ้ควายกลับมาดิเหี้ยโดนช็อตจะตายห่าแล้วออกเวทมาออกเวทมันเกตมันเกตเธอนะเธอเธอเธออีทเธอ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 สี่สามสองเธอนี้มาเธอนี้มาเธอนี้มาสวยคิดวิวคิดวิวออกเวทออกเวทพอเลิกตัวแมนคิวออกเวทออกเวทมาออกเวทมาทีนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหอยู่หน้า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 แทงดูได้รุดแทงดูได้รุดโอเคมันมองมันมองมันมองมันเกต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 โอเค ไม่ไม่ได้เรามีสิ่งนี้เลยเรามีสิ่งนี้โอ้ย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 โอเคมามาอีเอาอีมาเอาอีมาเอาอีมาเอาอีเอาอีออกบับเบิ้ลหน่อยออกบับเบิ้ลหน่อยชาโลชาโลนะชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลมาชาโลมาชาโลมาโอเคกลับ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  กลับเลยกลับเลยกลับเวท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 เฮ้ยเฮ้ยกลับเวทก่อนกลับเวทก่อนอย่าลงข้างล่างอย่าลงข้างล่างกลับเวทกลับเวทมันมองมันมองมันมองมันจะเอามันจะเอาเราออกเวทยาวๆได้ไหมออกจากเชอรี่แทงกลับมาดิแทงกลับมาแทงกลับมามันชาโลแล้วกูรับไม่ได้กูรับไม่ได้ออกมาออกมา
นี่เป็น
ออกเวทมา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 ก่อน โอ้ยมาโหโหแป๊บนึงโหแป๊บนึงมึงมึงโหมึงโหแป๊บนึงนะแล้วเคลียร์กาดเคลียร์กาดดิเจ็ดแม่มึงกาดเวลอะไรเนี่ยกาดเวลแปด
เวลแปดพี่เวลแปดแบบนี้เวลแปด
ไอ้ฟังกูออกเวทยาวๆเลยคิดข่าวไว้ออกเวทยาวๆยาวๆเลยแทงกันมา กูรอเดี๋ยวกูดึงรอเดี๋ยวกูดึงรอ อยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไม่ได้รู้เลย
รู้อยู่มีคนรู้อยู่
ลึกๆรู้ไม่ได้ว่ะเจ็บอะกัดแรง
โอ้ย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  โอ้
ดูดูไอ้คนชื่อซันไว้นะดูไอ้คนชื่อซันไว้นะที่โอเจอ่ะ
ออกเสาเวทมาเอ้ยมันในเกตชาโร่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ยัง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 พี่ยังยัง
ลงเสามาลงเสามาลงเสามาเสาเวทเสาเวทยาวๆมีบ๊อบมามีบ๊อบมาฟังกูฟังกูทุกคนนะสปินสปินเสาเวทยาวๆสปินสปินสปิน เรามาเรามาเรามามา ใครไม่ได้เดินมาก่อนเดินมาก่อนเดินมาก่อน
เจ้ามันจับว่ะพี่มันจับว่ะมันจับ
ลงมาลงมาลงลงเสาอีมาลงเสามากูอยู่กูอยู่กูอยู่ลงมาลงมาลงมา
ตรงพก
มันหนีมันหนีมันหนีออกลงเสาเวทลงเสาเวทลงเสา กูอยากได้กูอยากรู้โอ้บ๊อบเทียบ๊อบอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้พี่เดี๋ยวไปดูให้
ลงเสาไว้ลงเสาไว้ขึ้นมาขึ้นมา
เออ
สเกลหน่อย
มันเป็นบ๊อบบ๊อบจะเอาโพสมาครับบ๊อบเอาโพสม่วงมา
อ๋อ
มันเกตมันเกตพี่มันเกตมันเกต
มาขึ้นนอตอีมาไอ้ดาเมจตามกูนอตอีทนะนอตอีทโอ้ยก่อนชาโร่นะเดี๋ยวรอ แป๊บนึงแป๊บนึง
มีคนมีคนไปดูแล้วพี่มีคน
ไม่ได้ไม่ได้กลับมากลับมาเรากูติดตะโลกูติดตะกลับมากลับมาสเวทกลับสเวทมันไม่มาเลยว่ะกลับสเวทกลับสเวทกลับสเวทมันน่าจะต้อง กลับซอเวสกลับซอเวส
ดีซีไซ
โอเคโอเคเฮ้ยเอเฟกหน่อยเฟกอีได้ปะไอ้มุกี้เฟกอีอะใหญ่ๆเอาใหญ่ๆโอเคมันจ่ายมันจ่ายรอเล็บรอเล็บรอเล็บมันมองมันมองไอ้ตัวรั่วไอ้ตัวรั่วเห็นปะชื่อซันน่ะน่าจะคอเลอร์นะ
อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
คีดีวิวคีดีวิวมันมองมันมองมันมันมันมองอยู่มันมองอยู่มันมองอยู่มันมองมันบัฟมันบัฟจะออกยีมาออกยีมาออกยีมาอีอีอีออกยีมาริมเสาไอ้ริมกำแพงนะฮะสี่สามสองหนึ่งเกตตะกุตะกุตะกุใหญ่เลยใหญ่เลยสวยแล้วมึงสเปซออกเสาเวสมึงสเปซออกเสาเวสมันจะเคาน์เตอร์ไอ้เดมอนเลยเดมอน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 เราเสาเวสมาเสาเวสมาเสาเวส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 เสายาวๆเสาตรงๆเสาตรงๆเสาข้างล่างเหี้ยเสาไม่ใช่นอตเวสคุยลงเสามาลงเสามา
ข้างล่างข้างล่าง
ไม่เกตเราไม่เกตเรา
เดมอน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 
ยะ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 อย่าเดมอนอย่าเดมอนกูสั่งไปแล้ว ผมสองสามมาสองสามเธอไอ้เธอเธอเธออีทเธอนอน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 อีทนอนอีชาโลนอนอีชาโลนะนอนอีชาโลนะฮะสี่สามสองหนึ่งเกมมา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 ได้ไหมยูดีคิวเอ้ยไปลงซ้ามาลงซ้ามาลงซ้ามาอีกทีนึงดึงกลับมาดึงกลับมาดึงลงซ้ามามันมีแรงด้วยมันมีแรงด้วยลงซ้ามาลงซ้ามาลงซ้ามาซ้ามาขอเริ่มมันอยู่ในดวงเราขอเริ่มคีดีบิวไอ้เหี้ยไอ้เฮนอนเจตีนี่ยูหน่อยยูหน่อยยูยิงหน่อยยูยิงหน่อยยูยิงหน่อยลงซ้ามาลงซ้ามันเกตมันเกตลงซ้ามาลงซ้ามาใครมาเดี๋ยวเกตในดวงเราลงซ้ายี่มายาวๆใครมาใครมาแทงมันอยู่ในดวงเราแทงทีเทมันอยู่ในดวงเราลงซ้ายี่มาแทงเจ็บขาให้หน่อยลงซ้ายี่มาเอายี่มาโอเคโอเคฟังกูแล้วเทิร์นนอตเทิร์นนอตเวมาเทิร์นนอตเวมาเทิร์นนอตเวเทิร์นนอตเว เทิร์นนอตเวไม่มันกลับมากลับมาตัวนี้ดิกลับมาอีกทีหนึ่งตัวอีลงซ้าตรงตรงสองตรงนี้สองตรงสองตรงสองตรงอีเกตในดงนะในดงในห้าสี่สามสองหนึ่งเกมมาเกมมาเกมมาสวย
สวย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 
เสายาวเสายาวเลยยาวๆไอ้อย่ารู้อย่ารู้กลับมาเร็วๆมันเด้งเกตมันเด้งเกตมันเด้งเกตโย่ลงเสามา เกตลงเสามาลงเสามา
ได้แล้วเดมอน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 แล้ว
เดินลงเสามาฟังกูอย่าอยู่เดินลงเสามามันเติมจากบ้านบ้านที่บ้านมันลงเสามาลงเสามาเสาเดียวไอ้มาทีดีบีลงทีดีบีลงนี่โอ้ยมาเราแทงด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เทอรี่ว่ะพี่
ลงเสามา
โอ้ยเพื่อนโดนดึงไปแล้ว
เสายาวฟังกูเขา
พี่มันเกตมันเกตแทงมาแล้ว
เออออกมาออกมาออกมาดิแทงออกมาให้มันเกตไปลงเสามาลงเสายาว
ลงมาลงมาเฮ้ยลงมาเฮ้ย
เร็วกูเย็ดแม่กูเดินรอมันรอไงนี่เร็วเร็วโหย หิวหน้าหน่อยหิวหน้าด้วยรับหน้าด้วย
อย่าลืมบอกใบนะ
ยาวเลยลงยาว
อย่าลืมบอกใบ
กดลงมาลงมาลงมาลงลงมาที่ใครที่ถาม
ซูชิซูชิลงมาเฮ้ยซูชิ
ลงมาคิดดูดิเออตาย ใจยิบเลยใจยิบเลยเดี๋ยวรอเดินใหม่ใจยิบเลย
ใช้โอนใช้โซนเอานะครับ
ซอเวสซอเวสอะซอเวสบีซีนไซดีซีนไซเอ้ยเหี้ยลงตามมาดิลงตามมาดิดีซีนไซพวก พวกมันตัว
ไม่รู้แต่มันเดินมาใส่เรา
ออกไปซาเวสแล้ว
มันมันตามปะ
มันตาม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 
โอเคเราฟังกูนะลงซ้ำมายาวๆเลยยาวๆสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะมันเติมเรื่อยๆนะจากสิบ
แทงแทงลงมาก่อนแทง
ลงซ้ำมาลงซ้ำยาว
จนมุมแล้วนะพี่
ๆว่าเออเนี่ยแหละเล่นไม่กูจะไม่อยากเล่นเนี่ยเทอรี่มันเป็นไอ้นี่กาดเทียเจ็ด
ไม่มีบอกพี่อะไรมาอีกเนี่ยพี่
ฟังกูนะฟังกูนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแทงด้วย ออกเอไอออกอีทออกอีทฟังกูออกอีทอีทยาว
อีทอีท
ขวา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 ระวังโดนคัดระวังโดนคัดไอ้พวกนั้นระวังโดนคัด
มันมัน
ช้าลงไปดีนะช้าลงไปดีนะช้าลงไปดีนะ
มีคนโดนมีคนโดนไปแดก
ออกมาออกมา
อ่ะตกมาละน่าจะลาก่อน
ปล่อยปล่อยปล่อย
ลาก่อนนะพี่ผมจะคิดถึงพี่
ทำไมโดนอ่ะเฮียตอนแรกเราไม่โดนอะไรนี่
มันมีคนวิ่งไปซ้ายรอบแรกพี่
มีมิดอะ
น่าจะมา
ควยมึงผิดเพราะมึงเองนะไอ้สัตว์
ลาก่อนนะพี่ จีซีโร่
อีนี่
มันสู้ปะโผล่ไปหนึ่งดิมึงสเกลดิมันมีบ๊อบทนวันจีนแล้วนี่
เฮ้ยรอดดิยังรอดอยู่นี่
รอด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 
ไปรับดิไปรับดิไปรับดิ
รับเลยพี่รอดรอดรอด
รอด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 
มันสู้แล้วมันสู้กันแล้วมันสู้กันแล้วตัวไปไป
ดูให้พี่ดูให้ดูให้
เติร์ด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 
อ๋อพี่อยู่ที่
สู้กันสู้กันสู้กัน
พี่พี่ห่างห่างอยู่ปิงห่างอยู่ปิงห่างอยู่ปิงข้างบนข้างบน
ดีเมาส์ดีเมาส์ดีเมาส์
อยู่ข้างบนนะพี่ข้างบนโชก
โอเคโอเคโอเค
ตรงฟาร์มตรงปิงเลย
ไม่อยากเล่นเธอลิมันกาดแรงมากเว้ย
ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลยถ้าถ้าเราเข้าจากโชกมันจะเข้าหลังมันพอดีพี่
โอเคโอเคขึ้นมาเราอยู่เวสใช่ไหม
หนึ่งจอพี่หนึ่งจอหนึ่งจอ
ไปออกเวสมาเวสมา
ในสัตว์เย็ดตุนมัน
ปีเวสเร็ว
หลังเลยพี่หลังเลยตอนนี้หลังเลย
เวสเวสมาเวสยาวนอนเวสนอนเวสนอนเวสซ้ายบนซ้ายบนเร็วๆเอ็งเกตนอนเวสบัฟเลยบัฟทุกอย่างในห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็งเกตมาเกตมาเกตมาคิดไหมคิดวิวคิดวิวต่อเออฝั่งไอ้แทงฝั่งนู้นแล้วกลับมาดึงกลับมาเสาดึงกลับมาเสาอีทดึงกลับเสาอีทแทงฝั่งนู้นนิดนึงแล้วดึงกลับมาเสาอีทมาที่เหลือเสาอีทที่เหลือเสาอีทแล้วรอรับแทงนิดนึงออกเสาอีทได้ไหมออกอีทยาวๆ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 อีทยาว
พี่
ยาวมันเข้ามา
ออปป้านะพี่ออปป้าออปป้าออปป้า
อ่าโอเคโอเค
ออปป้าอยู่ซ้ายล่าง
ออปป้าอยู่ซ้ายล่าง
อีทยาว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 
ระวังโดนหอกดึงเข้าไปไอ้ตรงเนี้ยฟาร์ม
แทงกลับมาแทงกลับมาโหโหนึง
อุ้ยขี้แล้วบอกพี่อะไรไป
เฮ้ยมันมาหาเราออกนอตอีทออกอีทออกอีทออกอีทลงเขาไปเลยลงเขาไปเลยบอบหน้ามาเหี้ยคุยแรงหนัก
บอกไปเลยเดี๋ยวผมไปดู
เนี่ยกูไม่ค่อยอยากเล่นบ้านมันเติมเรื่อยเลยวันจีนยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะมามาเราเอาไปไปไปชกให้ที่กูปิ๊งไปชกไปชก
ออปป้าก็เมานะพี่ออปป้าก็เมา
ไปเลยไปเลยไปเลยมันมาไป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 
ไปขวาไปขวา
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
กิวอะไร
วะไอไอไอทูยังสเกลที่พี่เปิด
กำลังไปดูพี่กำลังไปดู
เป็นดีซีไซครับ
ดีซีอินไซด์พี่
ดีซี
ดิเมาส์เขาด้วย
ดีซีไซด์มันพวกวันจริงนะกูจำไม่ผิดนะ
อันเด
แปดเปอร์เซ็นต์พี่ดีซีอินไซด์แปดเปอร์เซ็นต์
กลับมากลับมากลับมาสเวสกลับมาสเวสกลับมาสเวสมันจีตามเราปะหรือมันกลับไปช่วยผู้ที่นั่นวะ
อ่าอยู่อยู่ที่ปิงพี่อยู่ที่ปิงอยู่ที่ปิงผมไปเติมไม่ได้นะ
คายซิกคือคิวเราปะ
มันอยู่ข้างล่างพี่มันเดินมันเดินขึ้นเทลิเดินขึ้นเทลิไปแล้วพี่เดินขึ้นเทลิไปแล้ว
รับแล้วรับแล้ว
อยู่ข้างล่างอันนี้
อ๋อโอ้โหพี่มันมีสองโซนเลยเว้ย
สเวสใช่ใช่ใช่ก็วันจริงกับไอ้สควอต
รับรับคนรับคนไม่มีตี้หน่อยรับคนไม่มีตี้หน่อยเอ็กอยู่เนี่ย
มันอยู่บน
เต็มแล้วอ่ะเต็มเต็มแล้วอ่ะ
มันหันตูดให้เรานะพี่มันหันตูดให้เราอยู่
กลับกลับกลับตอนนี้ดิพี่โคตรเทียเลย
เป็นรูแคบแคบ
คิวเวอร์มาดูด้วย
ข้างหน้าโดนบ้างไม่มีนะปาปา
ไม่มีไม่มีไม่มี
ชีเวอร์มาดูแล้ว
ไปนอตอีสยาวเลยเออเอวันมามาโยโยมาไปไปรวมที่โชคเล็กตรงมิกกี้ดิกูขอจากเขาเองกูอยากรู้ว่ามันกี่คิวต่อยกัน
สามพี่
เรียกกลับมาเดี๋ยวกูเรียกมา
ให้ผมดูให้เขาดูจอผมก็ได้
อ่าโอเค
เอาของไปเก็บได้ไหมพร้าว
เออใช่จะกะเก็บเนี่ย
เอาเทเลเหรอ
เออปะเข้าเทเลเข้าไปเลยคือถ้าโอป้าคุยทักกูมามัน
น่าจะโดนเย็ดไปแล้วนะพี่ผมว่าอัลฟา
ที่เทโปเทโปมีกิวมีมีตี้ยังครับ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
ไม่บอกอย่าหลอกถาม
ไม่มันไม่มันไม่มีที่สองแล้วที่สองเต็มแล้วจะให้ทำที่สามเลย
วันจิน
เนี่ยคุณคุณโซอ่ะโซ แอล เอ็กซ์ อะไรเนี่ยทำทำที่สามเลยครับชวนเลย
พาดูจอผมอยู่บ้านมันกำลังโบกกับแบร์แบร์หกติสเลแบร์หกติสเลวันจินสิบหกติสเล
วันจินอยู่บนในนี้ใช่ปะวันจิน
อ่าชิดฟาร์มมันวันจินอยู่ฝั่งฟาร์ม
บอกเลยตุ๊ดสุด
แบร์หันตูดให้ดันน่ะ
แบร์ดันอ่านตูดให้ดันโอเควันจินอยู่ตรงทะเลตรงตรงนั้นโอเคแล้วเอาเราโอป้า
ไปไหนวะ
แล้ว
ไว้แล้วเหรอ
น่าจะไม่เห็นเลย
บอกเอ้
ยอย่าลืมเข้ามาเก็บของกันนะทุกคน
เข้าไปเก็บแบงก์ก่อนใครใครไม่ได้แบงก์อะไรเดี๋ยวมารวมบีกรุ๊ปที่
เจอโอป้าแล้ว
บีกรุ๊ปที่ตรงกลางแมป
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดดีอะไรหนีไปตรงหน้าดัน
เอ้ยใครเข้าเรา set home เลยก็ได้นะเผื่อ ตาย
set home เออ set home ก็ดีนะแต่ใครออกมาแล้วครับไม่เป็นไร
มีเซตอยู่ดีอ่ะถ้า set home ที่เนี้ย
แม่เผื่อเอาเอาของกลับไง
โอป้า
กลับ
โอป้าเดินใส่ใส่แบร์
รวมตรงไหนนะพี่ปิงอีกทีนึงได้ไหมพี่ก็
ที่อยู่ north ของเทลิมาเลย north เทลิไอเรื่องทิศทางอย่าอย่าหลงเว้ยเวลาการเดินเงี้ยมึงจะตายฟรีเว้ยทั้งทิศทาง
ปิงเหลืองคือแบร์
เดินไปเวสประมาณสามสี่คน
แต่
ผมเห็นเกือบเจ็ดคนนะ
แล้วแล้วแทงอ่ะเล่นรอบเซิร์ฟเฮ้ยอย่าไปไปไกลมากไกลมากก็ตายไปนะ
เออแทงอย่าไปไกลเว้ยเวลากูสั่งกลับอย่างเงี้ยมันก็ต้องรอมึงอยู่ดีเว้ย
ยืนแค่ข้างเซิร์ฟเว้ย
โอป้ามิตี้บอมนะครับโอป้ามิตี้บอมเคอร์เรน
แบร์เบลอัพไปแล้วครับ
ไวเวอาจจะมา
เฮ้ยพี่พี่ชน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 พี่นะ
โอ้ป้านี่
ใช่ใช่พี่
ป้าเลเวนนี่
มันมีตี้บอมเคอร์เรน
ระวังนะระวังนะพี่อยู่อยู่
ไปเลยไปเลยหกเปอร์หกเปอร์เอารอรอทีมของใครตายจากตอนแรกวาลิเกียได้ปะหรือหรือขี้เกียจ
เดินขึ้นโชกไปแล้วพี่
แม่มาอีกบ๊อบหนึ่งเฮียแล้วเนี่ย
งั้นแบร์แบร์แบร์ถอยแบร์มาอัพถอยไป
โอเคออกเวทมาออกเวทมาอ๋อกลับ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 
มันเอาแบร์พาว
มันไล่นี่อยู่หรอ
ข้างบนนี่แบร์นะ
ดิดมาดิดเมา
ตรงถนนแบร์นะครับ
กินยี่สิบแหละ
ผมผมไปดูซ้ายบนให้
ไม่ค่อยดีเลยเอาอีมาดิเอาอีมากว้างไหม
แบร์จะเข้าหลัง
พี่ออปป้าเมาอัพอยู่อยู่ปิงครับออปป้าเมาอัพอยู่ปิง
ซอยซอย
มันออกซ้ายไปแล้ว
เฮ้ยรอเดฟเวสรอเดฟเวส
มันจะแคทมันจะแคทไอ้มุกคีระวัง
มาไหมฟูเจ็ดเวสเวสในห้าสี่สามสองชาโลมาชาโลมาชาโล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 
บอบบนคือแบร์บอบน
เดี๋ยวออกอีไปรอรอเดฟเลยออกอีแล้วรอเดฟออกอีแล้วรอเดฟออกอียาวๆอียาวไปให้ให้แทงเดฟให้แทงเดฟแทงเดฟไปให้แทงเดฟไปออกอีต่ออีต่ออีเจอต่ออีขวาล่างไปขวาล่างไป
ดูดูคนชื่อตัวชื่อซันไว้ดู
ตอนนี้เป็นเดียวรอเดฟมันมันมันบัฟแล้วมันบัฟแล้วมันบัฟแล้ว ลงซ้อมมามันเกตมันเกตมันเกต
เดมอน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 
โอ้ยออกเวฟเธอมาเธอมามันไม่มีเกตเร็วเร็วเร็วออกเวฟมาเวฟมาเวฟมาเกตห้าวิห้าวิเหยียบมาก่อนเหยียบมาก่อนเหยียบมาก่อนเวฟเวฟนะต่อเวฟนะต่อเวฟต่อเวฟต่อเวฟห้าไปละห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตมาตุ๊กตุ๊กตุ๊กเออนั่นแหละออกอีไปออกอีไปยิงออกอีไปแล้วรอให้ไปใครไปให้ทางเดฟออกอีไปออกอีไปแล้วรอรับได้ด้วยมันมอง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 อันนั้นเอาเอาอีไปแล้วกระจายสเปซสเปซมุกต่ออีเนี่ยสเปซต่ออีเนี่ยสเปซมุกต่ออีเนี่ยสเปซมุกต่ออีเนี่ยสเปซ โอ้โหแค่ฟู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  มันในเกมมันใจเกมมันใจเกม
มองครับมอง
มองแล้วมองแล้วมองแล้วกระจายแล้วกระจายเรามีห้าวิมันในเกมโอเคเฮ้ยลุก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 อีนะลุกอีมาในเกมต่ออีต่ออีเดียวมีคุกมีมีคุกต่ออีเนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งตุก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 ทีดิวทีดิวไม่ตายเดี๋ยวออกสเปซเลยสเปซเลยสเปซสเปซสเปซรอแดดยาเลยรอแดดยาเอาอีมาต่ออีต่ออีมาต่ออีแล้วสเปซต่ออีแล้วมาสเปซต่ออีแล้วสเปซ
มันในเกตแล้ว
สเปซต่ออีแล้วสเปซต่ออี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 มันในเกตมันในเกตใช่ไหมโอเค
มันในเกตไปแล้วมันในเกตไปแล้ว
โอเคขึ้นนอนมานอนเวทมานอนเวทนอนเวทออกเวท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 ไหมเห็นเวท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 ไหมเอ้ยระวังระวังโอเคโอเคออกนอนเวทมาออกเวทมาออกเวทมาออกเวท
เอกพี่
ออกเวทมาออกเวทเอ้ยกลับต่ออีดิมันพร้อมแยกลายสัตว์ต่ออีมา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 
โอ้พี่เยอะมากเลยว่ะ
ต่ออีมาต่ออีต่ออีต่ออี ต่ออี
ตอนนี้สเลมันไม่ลดเลย
ต่ออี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 บ้านเขาบ้านเขา มันในเกตแทงเขาบอก
มามันกินมามันกินมา
ต่ออีมาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโฟกัสเวทนะโฟกัสเวทเฮ้ยเอาไอ้เกตเวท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 นะห้าสี่สามสองหนึ่งเกมมาเกมมาใหญ่เลยสวยสวยหายเลยเมื่อกี้น่ะลงต่ออีมาลงต่ออีมาลงต่ออี
เดมอนเดมอนอย่าลืมเดมอน
ลงต่ออีนอนมานอนมานอนมาเดมอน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  ลงต่ออีมาลงต่ออีมามันเกตมันจะมันเกตลงต่ออีมามันกระจายกันมันตามเราอยู่มันตามเราอยู่กระจายเลยกระจายเลยกระจายเลยเราหนีไม่ได้กระจายเลยกระจายก่อนกระจายเร็วสเปซเอาสเปซสเปซ
เดมอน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 
นอนนี้มานอนนี้มานอนนี้อยู่หน้าอยู่อยู่ข้างบนหน่อยอยู่ข้างบนหน่อยขึ้นนอนมานอนนี้หน่อยอยู่รับเพื่อนหน่อยขึ้นนอนมาขึ้นนอนมานอนมานอนมานอนนี้ขวาบนนะขวาบนเนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งเกมมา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 รวบแล้วรวบแล้วรวบไปแล้วสวยสวยโอเคออกเสาเวมาออกเสาเวมาเสาเวมาออกเสาเวมาออกเสาเวออกเสาเวเราลีไปก่อนลงเสามาลงเสามาลงเสามาลงเสาลงเสาฟัง
มันอยู่นอตอีทครับอยู่นอตอีท
ลงเสามาลงเสายาวๆลงเสายาวๆลงเสายาวๆลงเสายาวเลยลงเสายาวเสา โอ้โหโอ้โหเราลุกลุก
มันเดินไปเวทมันเดินไปเวท
เดฟโยโฟกัสเดฟโฟกัสเดฟแมนเคาน์เตอร์โอเคโฟกัสเดฟเป็นเกมเกมเกม
ไม่มีแล้วอ่ะ
ขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาสวยมากเฟสวยมากขึ้นนอนมานอนนอนนี่นะนอนนี่พาเต็มเลยพาเต็มนอนนี่ไอ้เกียร์นอนนี่นะห้าสี่สามนอนพูดเกียร์มาพูดเกียร์มาพูดเกียร์มา
ลงด้วยลงด้วย
ฮิวรับเลยฮิวรับลงเสาเวมาลงเสาเวมาอีกทีนึงลงเสาเวมาลงเสาเวมามันยังไม่มันมันเกียร์ตัวเราลงเสาเวมาลงเสาเวมาลงเสาเวไปด่านนี้จะตายไหมด่านนี้ฮิวด่านนี้หน่อยฮิวด่านนี้หน่อยฮิวด่านนี้หน่อยฮิวด่านนี้ลงเสาเวมาลงเสามาลงเสามาลงเสาเฮ้ยเธอนอนเวมาเธอนอนมาเธอนอนมาเธอนอนมามันเหลือนิดเดียวมันหนีมันหนีมันหนีเธอนอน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 พาหมดเลยนอนนอนนอนตรงตรงนอนตรงตรงเอาพี่ออกเวมาเสาเวออกเสาเวไอเกียร์เสาเวนะไอเกียร์เสาเวเสาเวนะห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกียร์ไอเกียร์เสาเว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 รวบแล้วรวบแล้วรวบพี่แขกพี่แขกพี่แขกพี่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 ต่อรู้เลยรู้รู้ไม่ได้ไม่ตามไม่ตามไม่ตามของเขารู้แค่นี้ก่อนมันมีอะไรเยอะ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 
ไอ้ไอ้ไอ้ซุงซุง คิว ดับเบิลยู ซุง คิว ดับเบิลยู ซุงก่อน
มันรู้
คิวซุงก่อน
ผีมึงหน้าด้านเกินหน้าด้านเกินมันเนี่ยยี่ซุงมันรู้ไปเยอะออก
นั่นนั่นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
นั้นไปมันหน้าด้านไปเอาเงินออกมาเราไม่มีตังค์เล่นแล้วเว้ย
ไปไหนไปไหน
ตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
โคตรน่าสมเพชเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เลยสว่างเออข้างบนเยอะข้างบนเยอะข้างบนเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
มากลับมากลับฟังกูนะฟังกูนะกูอยากจะกลับไปแบงค์
ไม่ได้แล้วพี่ต้อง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 รีบแล้วมันออกออกมาจากไฮเอาเต็มเลยเห็นป่ะน่ะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันมาเพิ่งออกมานะบ๊อบมันข้างบนมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เร็ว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 ผมกันให้ผมกันให้ไปเลยไปเลย
นะหนึ่ง
เลยไปเลย
สองจำ
เฮียทีสั่งเดมอนมั่วยัดแม่
ออกเว้ย
มันจะโดน
ออกยีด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 ไปออกยีดไปออกยีดไปกูรออยู่กูรออยู่ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ยุออกมาแล้วแต่คนข้างในยัง เอ เอฟ เค กันเยอะเลย
อ๋อโอเคโยโย่คำซอเวคำซอเว
เราโอซีไม่แตกเลยโซนแล้วโซนแล้วโซนแล้ว
ก็มีกี่ดิสวะโฮโฮไปนึงไฟ
เรามีสิบแปด
กูรักมันอาจจะมีที่เอ้ยมันมีบอมเคอร์เรนนะไอ้
หายอยู่
แล้วก็แล้วก็มาเล่นวีเวิร์กหายตัวนะคือจู่ๆมันจะโดนรวบแบบงงๆนะดูดีๆเดี๋ยวกูอาจจะมาคอลเลอร์ให้
คิวเวอร์อีกแล้ว
ใช่คำซอเวคำซอเวคำซอเว
โอซีมันโอซี
ดิสมาดิสมาออนกูเลยออนกูไม่ใช่ออนออนกูอะออนกูอะพูพูเช็คโอซี
โฮอยู่บนโชว์มันโฮอยู่บนโชว์
ฟ้ามันดิฟ้ามันดิประตูไปเซาดิ
เราเล่นมุมนี้จริงเหรอ
ก็ดีที่สุดแล้วมึงนะ
อ้าวขึ้นไงไปผมปิดไมค์
ข้างบน
โอนงานไอ้เหี้ย
อันนี้แม้จะลูกคิวหลอนเนาะใช่ใช่เดินนานเกินเช็คกันหน่อยเช็คกันหน่อยไม่มีรถแล้วดูยากมีบอมเคเลนแน่นอนกูออกเลยเป็นบอมเคเลนสี่ห้าคนแต่เป็นโอเกียร์คือแปดจุดสาม เจ็ดจุดสามเงี้ยเฮ้ยระวังโอเวอร์เดอะวอลแค่แค่โอเวอร์เดอะวอลลงซ้อมมาดิลงซ้อมมาลงซ้อมมา
เฮลเฮลไฟไปสามชื่อไอวีเก้าครับ
เลนผม
เฮลไฟไป
เห็นจ้าเห็นบล็อกเลนแล้วป่ะแทงมึงรอจับเลย มันลงมาใช่เดี๋ยวขึ้นน้อยมาขึ้นน้อยมาเฟกหน่อยเฟกหน่อยเฟกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอนอนนอนนอนในห้าสี่สามสองหนึ่งเธอมาเธอมาเธอมาพี่แคบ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  ได้ไหมคิดวิวคิดวิวโอ้โหมึงเก็บไม่ได้ยังไงวะขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาขึ้นนอนคิดวิวแทงคิดวิวขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาเหยียบมันมาเหยียบมานอนเวทนอนเวทเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาเหยียบนอนเวทมาเหยียบนอนเวทมามันเหยียบนอนเวทมาโอเคมันโดนเรามันโดนเราเหยียบนอนโอเคเธอกลับต่ออีเธอเธอเดี๋ยวคัมแบ็กต่ออีคัมแบ็กต่ออีผูกันเดฟเดเดให้มันเกตเดให้มันเกตคนต่ออีมาลงต่ออีมาลงต่ออีมันมันเธอนะมันเธอมันมัน
จะบอมนี่คือจะบอม
มันเก็ตแล้ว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 
ทำเราเวททำเราเวททำเราภูเก็ตนอนนอนนอนเลยห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกมมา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 สวยสวยคิดวิวออกเวทมาคิดวิวตัวตัวโลโลอยู่นอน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 
บอมอยู่เวทบอมอยู่เวท
โอเคบอมอยู่เวทโยแคฟูแคฟูบอลโลคอนโอเคสเปซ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 แคฟู
อยู่เวทบอมยังอยู่เวท
โอเคสเปซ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  โอ้โหโหโหดอนดอนเกตเกตเกตจริงคาเฟ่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 เดเกจริงเดเกจริง
พี่พี่บอมอยู่ที่
คาเวคาเวชาโลคาเวชาโลคาเวชาโลคาเวในห้าสี่สามสองหนึ่งตะเวมาตะเวมาพี่แคบพี่แคบ ลงไม่ตายลงต่อมาลงต่อมาเฮ้ยเธอเธอไม่น้อยดิเธอไม่น้อยเธอกลับมาน้อยแล้วรอเดฟเลยเธอกลับไปน้อยเธอกลับไปน้อยแล้วรอเดฟเธอกลับไปน้อยโย่เธอน้อยเธอน้อยมันจะชาโลเรามันจะชาโลเราเธอกลับไปน้อยเธอกลับไปน้อยเธอกลับไปน้อย เฮ้โหโหโห โหโหลงต่อมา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  ออกยีมาออกยีมาหิวขวาหน่อยอย่าอย่าไกลเกินแทงกูบอกว่าอย่าไกลเกินพังตามไม่ทันโยชาโลชาโลชาโล
บอมมันเกลียดแล้วนะ
ห้าสี่สามสองชาแทงนี่ข้าพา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 โอเคโอ้โหกลับมาเวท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 แทงกลับมาแทงกลับมาไม่ฟังกูเลยแทงเฮ้ยกลับมาเวทนี่กลับมาเวท โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพวกพวกเดมอนแฟงดูแลดูแลพระหน่อยมันมีพวกบัตรเลเทอร์มาจิ้มพระไม่หยุดเลยเมื่อกี้มีคนตายไปคนหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยไอเดงเกตเดงเกตเดงเกต อย่าสตาร์ทอย่างนั้นเฮ้ยใครเล่นตูวะไอ้ดิมใครน่ะไอ้เหี้ยคนใหม่เหรอ มึงเล่นเดฟไม่ใช่เหี้ยออฟกูบอกเอาเดฟอย่างเดียวเดฟเดฟเดฟออกอีมาออกอีบอกอีมาอีกูเกตอีมาอีมาจะยิงมาก่อนเหยียบมาก่อนเหยียบมาก่อนเหยียบมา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 ต่อไปต่ออีนะต่ออีต่ออีมาต่ออีมาต่ออีมาต่ออีเรื่อยๆเหยียบมาเรื่อยๆเหยียบมาเรื่อยเหยียบมาเรื่อย เหยียบมาเรื่อยๆมาเทิร์นเทิร์นกลับมาเว้ยเอาเอาแทงแทงในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตแทงมันเกตแทงมันเกตแทงมันเออคิดวิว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 เนี่ยเนี่ยแทงตัวนึงอะแทงตึงหลอดเดียวหลอดเดียวหลอดเดียวปาดได้ไหมไม่มีหรอเกโฮไอโฮกับตะเวทรอรอดีเฟนรอดีเฟนกับเวทกับเวทกับเวทมันกับเวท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 ไปที่ถับโอ้ยมาเดมอนเดมอนเฮีย เวท โอ้ยกูบอกกับเวทจะตามนังเฮียอะไรกับเวทมาฮิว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  มามาเอายีมาเอายีมาชาโลชาโลอีทมาชาโลน็อตอีชาโลน็อตอีขึ้นมาเฮ้ยโยโยโยนอตอีมานอตอีมานอตอีมานอตอีชาโลในดงเอาดงสองตัวเนี่ยสองตัวรอนะรอแป๊บนึงกูติดตัวลง ขึ้นนอนมาขึ้นนอนมานอนมานอนชาโลในห้าสี่
เฮ้ยมันจะเทิร์นนะ
สองหนึ่งชาโลมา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 
มันขึ้นโชว์ไว้
ลงต่อไปลงต่อไปลงต่อลงต่อมันเกตมันเกตชาโลเรา ลงต่อมาลงต่อมาลงต่อมา แทงกูตายง่ายชิบหายเลยสายกูนกกระดาษหิวหน้าดิหิวหน้าดิ ลงเสามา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 ลงเสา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 แทงกูเหลือกี่คนตีสองแทงเหลือกี่คน
หกหกหก
ลงเสามาลงเสามาลงเสามา มันชาร์จโล่อย่างเดียวไอ้เหี้ย ไอ้เฟกเลยเฟกเลยไอ้พวกพี่เฟกเฟกเฟก เคเคออกมาเทิร์นมาเทิร์นมาเทิร์นนอตอีนอตอีนนอตอีนเนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งเกมมาเกมมาเกมมาเกมแน่ได้ไหมคิดดีบีนี่คิดดีบีนี่คิดดีบี ลงซ้ำมาลงซ้ำมาดึงมาดึงลงซ้ำคิดดีบีลงคิดแทงในดงแทงในดง ลงซ้ำเวทมาลงซ้ำเวทมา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  ลงซ้ำมาซ้ำมา
คุณถูก
ซ้ำมา
หมดแล้วอ่ะ
ซ้ำมาซ้ำมาซ้ำยาวๆซ้ำยาว ยาว
คุณพา
โยโย่เทิร์นเทิร์นเทิร์นน็อตเทิร์นน็อตเราโฟกัสเดฟน็อตอีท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 เรารอเดฟโย
วิ่งบีนะวิ่งบีนะ
เดฟเดฟเกตจริงเดฟเกตจริง
ยังยังยัง
ยังยังโอเคครับเอาอีมาเอาอีมาระวังนะเฮ้ยเทิร์นกลับมาซาเวสกลับมาเดเดเดเคาน์เตอร์เดเคาน์เตอร์เลยแคฟูแคฟู ซาเวสมาซาเวส มามามาขึ้นนอนมาขึ้นนอนอีมานอนอีเดเกตนอนอีนอนอีนะมันเดฟมันเดฟมันเดฟโอเคไม่เป็นไรเกตนอนอีนอนอีนอนอี ลงซาเวสมาดิลงซาเวสกูโดนใครไม่หยุดเลย ต้องเก็บแทงลงซาเวสมาลงซามาลงซามาซามาซามา
ไม่เก็บไปแล้ว
ไม่เก็บไปแล้ว
เกตขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาขึ้นนอนอีมานอนอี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 มาอาโลนอนอีในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลมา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 ช่วยกูจับกูจับคิดดิวคิดดิวเออกูจับเหยียบมาเหยียบนอนมาเหยียบนอนมาเหยียบนอนการเดฟโฟกัสเดฟเดลุกเดลุกเดลุกการเดฟโฟกัสเดฟบอกใบเยอะดิบอกใบเยอะบอกใบเยอะให้มันใบให้มันใบขึ้นนอนมาแล้วตัวไปเราขึ้นนอนแล้วตัวไปเราอย่าเข้าโชกอย่าเข้าโชกขึ้นนอนแล้วกินยากินยาโพชั่นโพชั่นขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาขึ้นนอนมา ขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาขึ้นนอนมานอนมานอนอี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 เดี๋ยวยาห้าวิห้าวินอนอีเร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเรื่อยๆไอ้บัฟทุกอย่างบัฟเลยบัฟเลยนอนอีในห้าสี่ สองหนึ่งฟูเกมมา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 เยี่ยมกูจับขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาขึ้นนอนเหยียบมารอเดฟสิบวิสิบวิมันมีเกตเจ็ดวิเจ็ดวิมีเกตโยกแคฟูเดฟโอเคโยโฟกัสเดฟโฟกัสเดฟแคฟูเดฟเกต
ไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้ว
ลุกขึ้นนอนเวมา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 นอนเวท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 สิบวิสิบวิขึ้นเวทมาเวทขึ้นนอนตรงตรงนอนตรงตรงนอนตรง